เธอเห็นว่าฉันก็สวยอยู่นี่ถูกปะล่ะ ถ้าฉันอวบขนาดนี้ฉันสวยขนาดนี้คนยังชมขนาดนี้ถ้าฉันผอมอ่ะ
เออ
โลกมันจะไม่หยุดหมุนเลยเหรอ มันก็จะมีอยู่อีนึงแหละ มันก็จะมีอยู่ชอบทักว่าแบบเอออ้วนจังอวบจังทำไมทำอะไรอ้วนจัง
อืม
เหนื่อย
เออ
ก็ต้องกิน
เออ
กินเสร็จไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็นอน
เออ
นี่คือผลลัพธ์ ถ้าอยากได้แบบนี้ลองทำดูสิคะ ถามว่าอยากหุ่นดีไหมเรามีหุ่นในใจอยู่แล้ว ที่เราอยากได้แบบเคนดอลอะไรเงี้ยแบบโอ้โห สวยสับร่องสิบเอ็ดก้นเป็นลูกพีชเหมือนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก้นเป็นลูกพีชก็ชอบ ชอบจริง ๆ แต่ยังทำไม่ได้ ไว้เป็นเรื่องของอนาคต ถ้ามันทำได้ก็อย่างที่เคยบอกไป มันจะได้เห็นกันแน่นอน หนูว่านี่มันสมัยใหม่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนเขาก็เสพที่ผลงานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เสพตัวตนของนักแสดงคนนั้นๆที่ที่เผยออกมาให้เห็นอย่างเงี้ย อย่างเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบ feel comedy สาว
อืม
ก็หลายๆคนก็เริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าเรียบร้อย ก็เลยแบบเออ ก็ปล่อยใจปล่อย feel ไป แต่ก็ถามว่ายังคง control เรื่องการกินอยู่ไหม ก็ control ปกติ แต่มันก็คงจะมีวันที่แบบ เออใกล้จะเป็นวันที่
มันของผู้หญิง
เลือดมาเยอะ เลือดจะไปลมจะมา
อืม
ก็จะมีสิวขึ้นบ้างท้องจะป่องบ้าง
อืม อืม
อาจจะเป็นช่วงที่หลาย ๆ คนเห็นแล้วเออท้องป่องจริงๆ แต่มันก็ป่องมาตลอดแหละเออ <laughs> เพราะเราก็นะ เราก็มีอันจะกินนะเนาะเออเราก็ต้องกินเรื่อยๆ เติมเต็มเรื่อยๆ วันไหนที่เหนื่อยก็กินเข้าไป ก็ให้ให้คนได้เห็นกันบ้าง ให้ได้ชื่นใจกันบ้าง ว่าต่อให้เราจะเป็นสาวอวบ เราก็สามารถสวยในในรูปแบบของเราได้เหมือนกัน